ถ้าหากถ้าหากเราอยู่ในวงการเรียนเขียนอ่านนะครับ เรามักจะเน้นข้อความโดยการขีดเส้นใต้ ด้วยปากกาสีแดงหรือบางทีก็อาจจะเป็นทำเครื่องหมายดอกจัน ทีนี้ในความรักก็เหมือนกันนะครับก็ ถ้าหากมีความสำคัญก็จะทำเครื่องหมายดอกจันไว้ในหัวใจว่าเธอนี่แหละคือคนสำคัญในใจฉัน ลองมาฟังดอกจันในดวงใจ อันนี้ชื่อบทกวีนะครับ ไม่อยากเอ่ยความในให้พร่ำเพรื่อ ด้วยความเชื่อมิตรภาพอาบความฝัน อานุภาพแห่งรักย่อมนิรันดร์ เฝ้าปลูกปั้นดวงมานหวานซาบซึ้ง รอยยิ้มแย้มแต้มฤทัยให้โลกสวย หวั่นไหวจวนมอดม้วยด้วยคิดถึง พิสมัยในอุราอุ่นตราตรึง ย้อนคำหนึ่งรื่นสรานที่ผ่านมา เกินจะเอ่ยนิยามแห่งความรัก แจ้งประจักษ์กว่าสิ่งใดในโลกหล้า ล้นทรวงในด้วยเขินเกินพรรณนา ปริ่มถ้อยคำจำนรรจาให้เข้าใจ ด้วยศรัทธาดวงฤดีที่จะเพ้อ ขอเพียงเธออยู่เคียงข้างบ้างได้ไหม ปลูกต้นรักเบิกบานสานฤทัย ยอมโอนเอนอ่อนไหวให้ซึ้งตาม หวั่นดวงใจที่สมาน หวานจนเลี่ยน เริ่มบทเรียนอุ่นละไมจึงไต่ถาม เกินไปไหมในฤดีที่สื่อความ ลนลานจนเกินงามใช่ไหมเธอ พื้นที่ใจมีน้อยเกินถ้อยพจน์ ที่ความรักงามงดนำเสนอ รำพันมากยิ่งฉาบด้วยภาพเบลอ จึงเก็บเธอเป็นดวงจันทร์เป็นดอกจันในดวงใจ สวัสดีครับ